คุณผู้ชมฮะกลับมาที่สมุทรปราการครับ เมื่อคืนนี้เกิดเหตุนะครับวัยรุ่นยกพวกตีกันอีกแล้วไม่รู้ว่าเป็นค่านิยมอะไรแบบไหนนะครับแต่ว่าตีกันเองไม่พอเนี่ยก็คือไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่บริเวณนั้นทรัพย์สินเขารถยนต์เขาได้รับความเสียหายนะครับนี่คือวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้ภายในซอยด่านสำโรง 54 ในตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการนะฮะ นี่แหละครับขี่มอเตอร์ไซค์มาละ แล้วก็เรียกว่า ตีกันนะครับวัยรุ่นนี่ขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา3คันคันละ3คนขับขี่วนเวียนอยู่ในซอยคล้ายกับการกำลังตามล่าคู่อริกันอยู่มีเสียงโหวกเวกโวยวายด้วย แล้วในมือของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยเนี่ยโอ้โหมากันเป็นขโยงเลยฮะนี่
โอ้โฮ
มันมีระเบิดปิงปองเป็นประทัดยักษ์ละกันอ่ะ เนี่ย
อืม
คือมันมีอุปกรณ์อ่ะมันมีอาวุธมาครับ หมาแมวสุนัขวิ่งกันกระจายนะฮะ
อืม
คืออาวุธครบมือครับมีทั้งมีดระเบิดปิงปองแล้วก็คาดว่าน่าจะมีอาวุธปืนเนี่ยติดมือมาด้วยจากภาพนะฮะจะเห็นว่าฝ่ายของกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น พากันวิ่งไล่ กลุ่มวัยรุ่นคู่อริที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา ฝ่ายเจ้าถิ่นเนี่ยใช้ระเบิดปิงปองปาใส่ตามหลังติดๆนะครับจนเกิดเสียงดังสนั่นชุมชนและควันเนี่ยมันก็ฟุ้งกระจายเต็มที่ จากนั้นก็พากันแยกย้ายหลบหนีกันไปทั้งสองฝ่ายเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น เมื่อคืนนี้คาบเกี่ยวมา ก็คือระหว่างวันที่11กับวันที่12อ่ะ
อืม
ในช่วงตีหนึ่งตีสองใช่ครับคุณผู้ชมฮะเนี่ยแล้วพอเช้าวันนี้ช่วงสายๆผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปครับไปสำรวจดูความเสียหายสักหน่อยเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
กลางคืนใช่ไหม อืม
รถยนต์ของชาวบ้านของคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขาได้รับความเสียหายมันโดนสะเก็ด
มันเป็นสะเก็ดอะไรอ่ะพี่
มันโดนเศษดินเศษอะไรก็ไม่รู้แหละจากการที่เขาตีกันตรงนั้นนะฮะกลุ่มวัยรุ่น2กลุ่มเนี่ยเจ้าถิ่นกับต่างถิ่น นักข่าวไปเจอผู้เสียหายคนหนึ่งชื่อว่าคุณเก่งละกันนามสมมุติเขาเล่าให้ฟังว่าบ้านเขาอยู่แถวนั้นก่อนหน้านี้เนี่ยมันตีกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมเขาก็เลยบอกว่าผมก็เลยเอาที่คลุมอ่ะเหมือนเป็นสแลนเนี่ยมาคลุมไว้ เพราะว่ากลัวสะเก็ดเนี่ยมันจะปลิวมาโดนรถเขาบ้านเขา
อืม
ขนาดว่ารอบเนี้ยคลุมแล้วบ้านเขารถเขาก็ยังได้รับความเสียหายอยู่ลองฟังเพิ่มเติมจากปากผู้เสียหายดูครับ
พี่เมื่อคืนมันเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับ
วัยรุ่นครับสองกลุ่ม ไล่ตีกัน เมื่อกี้กลุ่มนึงไม่รู้จากไหนแต่อยู่ในหมู่บ้านอ่ะ กลุ่มหนึ่งแล้วมันก็วิ่งไล่ตีกันแล้วเฟี้ยงระเบิดยิงปืนด้วยครับ
ก็คือเมื่อคืนจากที่เราดูคลิปอะเขามากันกี่คน ครับพี่
ไอ้กลุ่มที่ขี่มอเตอร์ไซค์3 คันน่าจะประมาณ7 คนนะครับมันซ้อน3มาแล้วก็ไอ้วัยรุ่นที่ในบ้านก็เกือบ10 คนนะครับ
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานี่น่าจะเป็นวัยรุ่นต่าง
วัยรุ่นต่างถิ่น
ถิ่น
ใช่
คือปกติเขามีการทะเลาะกันอย่างนี้บ่อยป่ะ
มันมีบ่อยนะพี่ครั้งนี้น่าจะ3แล้วครับครั้งที่3แต่ครั้งก่อนๆมันก็ท้ากันอย่างเงี้ยมันก็วิ่งไล่กันอย่างเงี้ยครับ
แต่ครั้งเนี้ยมีเห็น
เนี่ยเขาบอกโอ้ยเคราะห์ดีบ้านเขาเนี่ยมีสแลนกันแดดอยู่ แล้วก็เขาก็เนี่ยแหละก็มันเคยมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเขาก็กะว่าเผื่อจะกันสะเก็ดอะไรได้บ้าง
ได้รับบาดเจ็บป่ะครับ
แต่รอบนี้มันใกล้บ้านเขาจริงๆนะฮะ
น่ากลัวนะ คือมันเหมือนอยู่ในพื้นที่ <laughs> สมรภูมิเหรอ
มัน
หรือยังไงหรือมันใกล้เคียงกับจุดที่เขาตีกันอย่างเงี้ยนะคะแล้วเรา
แต่มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
ใช่แล้วเราจะอยู่กันยังไงใช่ไหม
บางบ้านเนี่ยที่ผู้สื่อข่าวเดินไปหาไปสำรวจเนี่ยนะเขาบอกว่าก็นอนหลับกันอยู่อ่ะมันเริ่มตั้งแต่สัก
อืม
3-4 ทุ่ม
อืม
ยาวไปจนถึงตี 2คุณผู้ชมฮะมันเป็นเวลาหลับเวลานอนเขาก็ตกอกตกใจพอแง้มประตูมาดูเนี่ยนะฮะก็เห็นตามภาพที่เห็นนะวัยรุ่นตีกันอยู่ขว้างประทัดขว้างระเบิดปิงปองอาวุธมีดครบมือตีกันอยู่ใครจะไปกล้าออกมา
โอ้โห อืม ใช่
พอหลังจากที่มันแยกย้ายหนีหายกันไปหมดเนี่ยนะฮะ ความเสียหายเกิดขึ้นครับ
อืม
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวรอ คือทางผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกเขาไปแจ้งความไว้ที่ตำรวจสภ.สำโรงเหนือไว้แล้วนะครับอยากให้ตำรวจตามจับกุมตัววัยรุ่นทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาดำเนินคดีให้หน่อยเพราะว่าวงจรปิดที่เขามีเนี่ยเอาจริงๆภาพก็ค่อนข้างชัด
ค่ะ
ดูก็น่าจะดูไม่ยากว่าเป็นใครที่ไหนโดยเฉพาะคนที่เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่น
อืม
ลูกหลานใครล่ะทีนี้
น่ากลัวนะขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันอย่างนี้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะก็ ต้องเร่ง ติดตามนะคะ วัยรุ่น
ไม่งั้นเดี๋ยวมันก่อเหตุอีกไง
หรือเปล่ากลุ่มนี้ใช่ ชาวบ้านอยู่กันไม่เป็นสุขนะคะพูดถึงเรื่องของ มอเตอร์ไซค์กับวัยรุ่นนี่นะคะคุณผู้ชมจะพาไปดูที่ชลบุรีกันหน่อยปรากฏว่าชาวบ้านที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะก็ร้องเรียนนักข่าวเข้ามาบอกว่าเนี่ยเมื่อช่วงเช้าเนี่ยประมาณ 7:30 นเนี่ยนะคะเช้าวันนี้เลย ประชาชนที่อยู่แถวแถวซอยเย็นสบายพัทยาใต้หมู่ 10 ตำบลหนองปลือจังหวัดอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเดือดร้อนมากเพราะว่ามีวัยรุ่นชาวต่างชาติ ในข่าวที่เขาส่งมาเนี่ยเขาบอกคล้ายชาวตะวันออกกลางที่พากันขี่มอเตอร์ไซค์วนไปวนมาอยู่ในซอยทำให้รถที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยต้องเลี่ยงย้อนกลับไปออกซอยอื่นบางคันคุณผู้ชมเบิ้ลเครื่องดังตลอดคืน จนแทบไม่สามารถข่มตาลงนอนได้แล้วก็มีการเก็บภาพวิดีโอเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะอย่างบางคลิปเนี่ยก็เก็บเอาไว้ได้ตอนช่วงเช้ามืดที่ผ่านมามีชาววัยรุ่นตะวันออกกลางแล้วเขาก็คาดการณ์กันนะว่าเอ๊ะเป็นชาวคูเวตน่าจะเป็นชาวคูเวตกว่า50คนเนี่ยขี่เข้ามาในซอย นี่ดูนะเอะอะโวยวายเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะเอาเสียงขึ้นมานิดนึงเนี่ยนะคะ
โอ้ทำทรงนี่
เนี่ย วิ่งรถเสียงดังอ่ะ ไม่รบกวนชาวบ้านอ่ะ ไม่เห็นใจชาวบ้านไอ้สัตว์ มึงสงสารชาวบ้านนอนบ้างเหอะ ตีเลย
ชาวบ้านเขาหงุดหงิดไง
ชาวบ้าน
ต้องขออภัยแต่คือแบบ
พูดแทนคนไทยไปแล้ว
จากใจเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเดือดร้อนรำคาญไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็เลยอัดคลิปเอาไว้แบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้คุณผู้ชมปรากฏว่านะคะตอนที่มันมีการเอะอะโวยวายแตกตื่นกันเนี่ยนะคะ มันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย ปรีเข้าไปชกต่อยกันอีกบางคนก็ห้ามปรามกันแล้วมันก็โกลาหลอลหม่านมอเตอร์ไซค์ที่คุณเห็นว่าคว่ำอยู่เนี่ยคือมันเขาตีกันนะชาวบ้านก็ด่าทอกันว่าฉันไม่รู้จะทำยังไงกับกลุ่มนี้แล้วนะคะปรากฏว่าก็ต้องจัดการด้วยการ
ครับ
อัดเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็มอบให้นักข่าวช่วยนำเสนอเพื่อที่จะไปถึงนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลหน่อยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีพฤติกรรมของวัยรุ่นต่างชาติที่ดูแล้วเนี่ยคึกคะนองไม่สนใจใครนะคะอายุเนี่ยก็อยู่ระหว่างสักประมาณช่วง 16-20 ปีนี่ลงพื้นที่แก้ไขให้หน่อยนะคะอันนี้ก็เป็นทุกข์ร้อนของชาวบ้านนะคะอยู่ที่ซอยเย็นสบายพัทยาใต้นะคะ
โอ้
อำเภอบางละมุงชลบุรี
ชื่อซอยอะไรนะ
เย็นสบายพัทยาใต้
ก็ขออยู่ยังเย็นยังสบายหน่อย
ตอนนี้ลมมันพัดมาเย็นแต่จิตใจไม่ค่อยสบายเพราะว่ามีวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยไปก่อเหตุอยู่
มาเบิ้ลเครื่องทำทรงกันอยู่
ใช่นะคะ อีกทุกร้อนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมจะพาไปดูเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ดีกว่าคือเขามียูทูบเบอร์นะคะชื่อดังที่มีคนติดตาม2ล้านกว่าคนไม่รู้เธอได้ติดตามหรือเปล่า
ครับ
เขาใช้ชื่อว่าสจ Number One
ช่องอะไรอ๋อไม่ได้ตามฮะช่องแบบนี้ไม่ตามฮะ
ไม่ได้ตามนะโอเคสจ Number One นะคะหรือว่านายทิติโชคเนี่ยปรากฏว่าทางตำรวจบก.ปอทนะคะก็เข้าไปติดตามตัวแล้วก็จับกลุ่มในฐานความผิดร่วมกันประกาศโฆษณาหรือชักชวนให้ผู้อื่นเข้าเล่นพนันออนไลน์พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาตคืออย่างนี้นะคะทางกองบัญชาการตรวจสอบสวนกลางเนี่ยก็มีนโยบายให้สายตรวจออนไลน์ใช่ไหมเข้าไปตรวจสอบข้อมูลช่วงนี้มันมีอินฟลูเอนเซอร์หรือใครที่มีพฤติกรรมโฆษณาเว็บพนันออนไลน์ในช่วงแข่งกีฬาฟุตบอลยูโรหรือเปล่าปรากฏว่าไปตรวจสอบเพจ Facebook ของนายทิติโชครายนี้นะคะซึ่งในหมู่แฟนคลับ FC เนี่ยจะรู้จักกันดีว่าคือสจ Number One ปรากฏว่าสจ Number One เนี่ยนะคะก็เปิดแล้วก็ลงสตอรี่ Facebook เป็นรูปสลิปเงินโอนเงินที่ทำการแนบลิงก์ Line Official ของเว็บไซต์พนันออนไลน์อันนี้ชักชวนเล่นพนันแน่นอนนะคะผิดเต็มประตูและผู้ที่ติดตามเขาเนี่ยนะคะถ้าใน Facebook เนี่ย 800,000 กว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กและเยาวชนนะคะส่วนช่อง YouTube ที่เขาทำเนี่ยก็มีคนตามถึง 2.7 ล้านคนอันนี้เนี่ยก็ต้องเรียกมาสอบสวนแล้วก็ มอบไปมอบอะไรคะมอบข้อหาให้นะคะก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นเจ้าของเพจจริงนี่นะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของพนันเหมือนกันแล้วก็ในช่วงการพนันทายผลฟุตบอลยูโร 2024 นี่นะคะปรากฏว่าคุณผู้ชมไปดูเรื่องกวาดล้างกันหน่อยพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะบอกว่าตอนนี้ศูนย์ป้องกันและปราบปรามการลักลอบเล่นพนันไทยผลฟุตบอลยูโร 2024 เนี่ยนะคะถ้าไปดูเนี่ยในช่วง 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมที่เขาจะมีการแข่งขันฟุตบอลกันใช่ไหมไปดูสถิตินะคะถ้านับตั้งแต่ที่มีการเปิดศูนย์มาจับกุมเรื่องนี้ 14 มิถุนายนถึง 11 กรกฎาคมจับกุมผู้ต้องหาไปแล้วรวม 3,863 คนคุณผู้ชม
อืม
ไม่น้อยเลยนะคะก็จะแบ่งเป็นจับกุมพนันออนไซต์ 3,017 คนอันนี้ก็จะเป็นเจ้ามือ 50 คน คนเล่น 2,900 คนเดินเพยด้วย 23 คนเงินหมุนเวียนเนี่ยก็อยู่ที่ 400,000 กว่าบาทส่วนที่เป็นจับกุมพนันออนไลน์เนี่ยจะมี
อืม
224 เว็บไซต์ผู้ต้องหา 846 คนคุณผู้ชมทราบไหม พนันออนไลน์เนี่ยนะคะมีเงินหมุนเวียนอยู่ในระบบประมาณหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนละ 2,000 กว่าล้าน
2,465 ล้าน
ฉันนับตัวเลขไม่ถูกเลย
คือเยอะมากก็แต่ว่าก็ไม่แปลกเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย คนไปเล่นพนันออนไลน์กันเยอะเงินที่มันไปหมุนเวียนอยู่ในพนันออนไลน์ในระบบเนี่ยมันเลยเป็น
ใช่ เยอะมาก
2,000 กว่าล้านเพราะอะไรเพราะแบบ
ใช่
onsite 400,000 กว่าบาทเองอืม
ไปลงที่ออนไลน์หมด
อืม
เราต้องรู้เท่าทันนะคะเรื่องของพนันออนไลน์ต่างๆนานาเนี่ยคุณผู้ชมก็เอามาให้ดูนะคะว่ามีการติดตามจับกุมอย่างไรเป็นสถิตินะคะที่เกิดขึ้นในช่วงฟุตบอลยูโรค่ะ
อืม